อันนี้คือสูตร hack ฉบับการเป็นนักศึกษาที่อยากให้น้องหลายๆคนใช้เลย อย่างแรกเลยคือเรื่องชุดนักศึกษา คือหลายๆคนอะเข้าไปในมหาลัยคิดว่าปึ้งทุกคนต้องใส่ชุดนักศึกษาเหมือนอยู่โรงเรียนแต่จริงๆมันไม่ใช่นะ คือส่วนใหญ่แล้วอะถ้าไม่ใช่มหาลัยหรือคณะที่เคร่งมากๆ ชุดนักศึกษาส่วนใหญ่เขาจะใส่กันวันสอบไม่งั้นก็ปีหนึ่งในช่วงรับน้อง หลังจากนั้นเป็นต้นมาเขาก็จะเริ่มใส่มีชุดพละบ้างเหมือนมอเทาแดงอย่างเงี้ยก็จะใส่เจอร์ซี่บ้าง คือบางมออย่างมอเทาแดงหรือมสวเองเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่ากฎว่าโอเค ขออะไรก็ได้ที่เสื้อขาวและข้างล่างเนี่ยเป็นสีดำก็จะเป็นกระโปรงหรือกางเกงก็ได้แล้วแต่เราเพราะฉะนั้นถ้าน้องๆคนไหนกำลังจะไปซื้อชุดนักศึกษาก็ลองคิดดูว่าซื้อสักตัว 2 ตัวไหมหรือว่าซื้อสัก 4-5 ตัว แล้วแต่เราว่าเราอยากจะแต่งตัวให้มันครีเอทีฟขนาดไหน กับอย่างที่ 2 เลยคือให้ใช้ benefit นักศึกษาเยอะๆหมายถึงอะไร คือพอเราได้บัตรนักศึกษาแล้วว่าจริงๆมันมีส่วนลดหลายอย่างที่อยากให้สมัครเช่นบัตร M ที่เป็นนักศึกษาหรือบัตร B ที่เป็นนักศึกษาหลายคนอาจจะคิดว่ามันก็ลดแค่สถานีละบาท 2 บาท แต่ถ้าเราคำนวณดีๆว่าเราไปกับหอปีนึงกี่ร้อยรอบจริงๆมันก็คุ้มนะ หรือว่าเป็นบัตร M Pass ของเมเจอร์อย่างเงี้ยที่ดูหนังฟรีแบบว่าอันนี้ไม่ได้ spoil นะดูหนังฟรีแบบทั้งเดือนอ่ะคือจ่ายแค่รอบเดียวอันนี้เรารู้สึกว่ามันคือ 3 อย่างที่นักศึกษาถ้าใช้อ่ะมันจะลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมากๆจริงๆก็เป็นทริคแฮกของนักศึกษาที่อยากให้น้องๆลองใช้ดูครับ